อะไรวะเนี่ยมันกินได้เหรอ
เหมือนอยู่
เหมือนชูโรอะไรของกูเนี่ย
จงรัก จงหลง จงกด subscribe อาจุมาสวัสดีค่ะน้องเนยค่ะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาทำ challenge ค่ะ gummy vs real มาดูกันดีกว่าค่ะทุกคนว่ามื้อเช้าของเราใครจะได้กิน gummy และใครจะได้กิน real ไปกันเลย
ไปไหนอีกอะ
แข่งกัน
แข่งอะไรอีกเยอะแยะก็เลือกไปเลยใครกินอะไรก็กินไปดิ ฉันจะกิน gummy เอง
จริงเหรอ ไม่ได้ต้องให้โชคชะตากำหนดชีวิต
โอเคไปก็ได้ กินแรงขึ้น
challenge แรกของเรานะคะทุกคนก็คือ เราจะทำการปิดตาว่าในกระป๋องข้างหน้านะคะสีของเราแต่ละคนอ่ะมีกี่ลูกคนชนะจะได้กิน real คนแพ้จะได้กิน
กระจอก
gum
โอเคกูจะแพ้กูจะกินกำ
เออ
ไอ้ตามเนี่ย
3 2 1
มองตามเหรอมองตามเหรอ
ไม่มองตาม
แล้วไง
มีเวลาแค่10 วิเท่านั้นอาจุมาดูสีชมพูโอป้าดูสีน้ำเงิน3 2 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พร้อมที่จะตอบไหม1
โอ้โหแสบตา
2
12
21
ใครใกล้สุดได้กินเรียว โอป้า ในนี้สีชมพูมี20สีน้ำเงินมี20เท่ากัน
ท่านนำไปก่อนแน่เลย
ไปก่อนแล้วก็มันนะพร้อมกันก็ยังแสบตาอยู่เลย
มื้อเช้าเขาได้กินกำค่ะทุกคน
ไอ้กรรมเอ้ย
เวรกรรมจริง
ไอ้เวรกรรม ไอ้เวรตะไล ไอ้กรรมเวรกรรมไอ้ตะไล
มาถึงเบรคฟาสต์อาหารเช้าทุกคนก็ต้องกินไข่ดาวไส้กรอกนะคะร้านนี้เลย มื้อเช้ามาแล้วค่ะทุกคน นี่ขอบคุณค่ะของเขานะคะทุกคนเป็น gummy นะ breakfast gummy ทุกคนแต่ว่าดูของทัดดิ เป็น real แล้วค่ะทุกคนเป็นของจริง
มีน้ำผึ้งมาให้ด้วยจะใส่ได้ไหม ใส่ลับเนี่ย
ได้
วัฟเฟิลก็ต้องมี maple syrup ละฮะทุกคน
หวานแล้วก็หวานกว่าเดิม
นี่ maple syrup
ของทัดน่ากินมากทุกคน นี่ ทำไมมันเยอะกว่า
เอาก็มันยาวกว่าหน่อย มันต้องมีมากินกับพริกไทยหน่อยที่ไข่ดาว
ของทัดอะมันอร่อยไงทุกคน
เอ้ยไข่ดาวไข่ดาวไข่ดาว
แย่แล้ว
อร่อยเลยอร่อยเหาะอร่อยเหาะพริกไทย
เรามาเริ่มที่เบคอนก่อนเลยนะคะ
ทอดออกมาหอมดีเลย น้ำกรอบนอกนุ่มใน
เนื้อข้นทั้งนุ่มทั้งยืด แม่คนดูฟินมากทุกคนดูวาฟเฟิล gummy เขาดิ โคตรเยอะได้ดูวาฟเฟิลพัด
นี่
เฮ้ยทุกคนมันนุ่มแล้วก็ยืดมากๆเลยอ่ะกินเลยกินเลย อันนี้ก็ต้องโดน อ๋อ เนยรสชาติสับปะรดใช่ไหม
ใช่เหรอ ส่วนวัฟเฟิลของผมนะทุกคนมีความหอมเนยมากวัฟเฟิลที่แบบว่านุ่มเลยอ่ะ
มื้อเช้าจะขาดไม่ได้เลยทุกคนคือไข่ดาวของเราแต่ว่าไข่ดาวของเขาอ่ะมันเป็น gummy กับซอสซีอิ๊วจะเข้ากันเหรอ
นี่ไข่แดงแบบว่ายังไม่แบบแข็งนะครับเป็นน้ำๆเลยนะ ของโปรดเลยนะฮะลุย ไข่แดงแบบว่าเป็น
ไม่ได้เข้ากันเลย
จุซี่จุซี่เป็นน้ำๆมันๆหอม
แม็กกี้กับเยลลี่ ไม่ได้นะทุกคนไข่ดาวเขานุ่มนิ่มแล้วก็ยืดมากเลยทุกคน
รสชาติเหมือนไข่ดาวไหม
ไม่เหมือนเลย
กินพร้อมกับวอฟเฟิลเบคอนและไข่ดาวด้วยกันโคตรฟิน
ก็เนี่ยแหละค่ะมื้อเช้าของเราทุกคนอยากกินมื้อเช้าแบบ gummy หรือแบบ real คะ โหวต เนี่ยฉันหั่นไม่ออกฉันก็เลยต้องใช้มือทุกคนเราไม่สามารถกินแบบธรรมดาได้นะดูถ้าหั่นแบบวัฟเฟิลกินอ่ะหั่นไม่ได้นะเหนียวมาก เหมือนกินอันเดียวกัน
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง
มื้อกลางวัน challenge นี้ถ้าใครปาลูกดอกในครั้งเดียวแล้วลูกโป่งหายเยอะกว่ากันคนนั้นจะได้กิน real เขาก่อน
กินเลียกินเลียอะไรทั้งวันไม่รู้ เอาไป
3 2 1 4
งั้นแหละ รอดูของผมนี่คือเทคนิคที่ผมเรียนมา วิชานินจา หัวท่าที่ปาด ป่านนี้ยังไม่มีตังค์ใช้
1
หลอนเอาของผม1 2
ขอ2 ไม่มี3
3
2แล้วแพ้ กินตามไป
กระบวนท่าที่888เล่นยังไง ล้มละลายทุกที
มื้อกลางวันวันนี้พิซซ่าเรียว
พิซซ่าเวรกรรม บอกเลยว่ากลิ่นเหมือนไอ้นี่มากตอนท้องเสียทุกคนแล้วก็ชงน้ำเกลือแร่ที่แบบเป็นผงแป้งๆอะลองดมดิ
เหมือนยา
ก็เนี่ยแหละ ยาที่กินตอนท้องเสียมันเป็นแบบเหมือนเกลือแร่แบบผสมแป้งกันท้องเสียมันเป็น่แป้งๆหน่อยอะดูไงก็รู้ว่ามันคำ
เออ ใช
พิซซ่ากรรม
ว้า วชีสอย่างยืดเลยของจริงมันก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคนโอป้าทำไมแกไม่หั่นแบบฉัน
มันไม่ออก
ไหนเหนียวขนาดนั้นเลยเหรอ่
ใช
แกดูทรมานใจเย็นแกฉันกลัวมีดแกเดี๋ยวพิซซ่าปิว มีทั้งชีสแล้วก็ขนมปังเลยอ่ะ
ปวดแขนเลย
โอป้ามันดูไม่น่ากินแล้วอ่ะ โอป้า
ยืดไงยืด จัดรูปแบบแป๊บนึงนะทุกคนดู เหมือนเป๊ะ
แป้งนุ่มมาก
หนานุ่มจริง
เค้กข้นเยอะไม่ยืด
ชีสยืดเหมือนกัน
ว้าว
เหมือนมีอยู่รสเดียว มีกลิ่นเปรี้ยวๆเหมือนส้มนิดนึง
ชอบกินมาดูขอบขอบก็ต้องกรอบ เอ้ยกรอบจริงเลย
มาดูขอบชีส กรอบในนุ่มนอกลองตัวเปปเปอโรนี่นะทุกคน
มันนี่เหนียวมาก
เป็นรสเชอร์รี่
แล้วผักอ่ะผักรสเป็นรสอะไรอ่ะ
รสชาติบอกไม่ถูกว่ะ
แอปเปิ้ลเหรอ
คล้ายๆแอปเปิลมีกลิ่นคล้ายๆแอปเปิลแต่มันออกหวาน
เนี่ยตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ
ชีสไง
รสชาติเป็นไง
เฮ้ยอันนี้อร่อยว่ะ สีเหลืองไม่อร่อยสุดเปรี้ยว
เฮ้ยแสดงว่าเขาแบบว่าแบบ gummy นี่เขาก็มีแบบหลายรสชาติมาอยู่ในแผ่นเดียวเหมือนกันนะให้ความรู้สึกเหมือนกินพิซซ่านะทุกคนไปแข่งกันมันดีกว่าว่าต่อไปอ่ะ ใครจะได้กิน gum แล้วใครจะได้กินเรียว มื้อเย็นในวันนี้ให้ยาสีฟันกำหนดชีวิตใครทุบยาสีฟันพุ่งไปไกลที่สุดคนนั้นได้กินเรียว 3 2 1
อะไรวะมันติดอ่ะขี้โกง
โอป้าวางมือไม่ดีอะดิ ชนะ ได้กินเลียวค่ะ กำจริง มื้อเย็นของเรานะคะทุกคนเกาไม่ทุกคนมันมีทั้งเบอร์เกอร์แล้วก็แบบเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะ
กำจริงๆเลยกู
น่ากินมากดูเฟรนช์ฟรายนี่ว่าอีกงออีกงอ
นี่อะไรอีกเนี่ย
แบบ gummy อันนี้เป็นแบบ real นะทุกคนก็จะเห็นกันอยู่เป็นยังไงมาลองกินกันดีกว่าค่ะทุกคนลองกัน
พูดเหมือนลองหา รสชาติทุกมื้อวันนี้ หวานทุกมื้อ
ตัว gummy จะมีผักกับ
มะเขือเทศ
ใช่
อ่ะเปิดดิ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันเลย
พริกหยวกมะเขือเทศ
พริกหยวกมะเขือเทศ <laughs> เหมือนอยู่
เหมือนชูโรสอะไรของกูเนี่ย
ดี
เฮ้ยนี่ไม่กลิ่นว่ะรสชาติแบบเหมือนสับปะรดเว้ยเปรี้ยวๆอร่อย
ใช่แน่นอนทุกคนกินเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายมันหิวน้ำ จัดไปชวน
คนยังไงถือยังถือไม่ได้เนี่ยจะเละแล้วนะ
จึ๊ง จึ๊ง
อะไรวะเนี่ยมันกินได้เหรอมัน
จริงเหรอ
แหละ เฮ้ยมันแย่มากเลยอ่ะมันเละๆเหมือนทิชชู่แบบทิชชู่เปียกน้ำอ่ะ
จริงปะเนี่ย
แกลองเหมือนทิชชู่แบบเปียกน้ำอ่ะ มันกินได้จริงเหรอแกทำอะไรกับฉัน
มันเป็นอย่างนั้นมั้ง
เนี่ยกูขออดน้ำตายแล้วกัน ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเรากินมื้อเย็นกันก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปมื้อดึกกันค่ะ ดูว่าใครได้กินเร็วใครได้กินกำ เวรกรรมจริงนะแกนะสงสารทำบุญบ้างนะพี่ มื้อดึกในวันนี้ ใครโยนรองเท้าขึ้นไป
มื้อดึกวันนี้แจกรองเท้า
ใครโยนรองเท้าขึ้นไปแล้วรองเท้าหล่นมาอยู่ที่พื้นแล้วเป็นคู่ตั้งแบบนี้ มากที่สุด เลียว
นี่คือเทคนิคกระบวนท่าที่สอง ความเร็วเป็นสอง
霞の呼吸。
น้ำหนึ่งเป็นรอง ไป
ตาเขาทุกคน3 2 1เท่ากันนะ
รอบเนี้ยได้แน่นอนขอสูดลมปานก่อน
死の型。
หอมไหมล่ะ
ปานนี้ เชื้อราขึ้นปอด
สี่เอาเหรอ
โอ้โห
<laughs>
แกมัน นักล่าอสูรสำนักไหน
แกเป็นเกาของฉันเป็นเลี้ยว
เพราะว่าเมื่อกี้ใช้พลังปราณเข้าเต็มปอดนะ กลิ่นตีนที่เต็มปอดกูเลยหายใจลมหายใจตีนหมดละ ผมตัดตรงนี้พยายามทางนี้ใส่ควันมา
มื้อดึกวันนี้ของเขาทุกคนก็คือ ถังหูลู่พุทรานะคะ เพราะว่าทั้งวันเนี่ยไม่ได้กินผลไม้เลยนะ ก็เลยว่าต้องเติมผลไม้เข้าร่างกายซะหน่อย แต่กินพุทราเปล่าๆมันก็จะไม่ฟินทุกคนเลยเราต้องไปเคลือบน้ำตาลด้วย พอแล้วโอป้าพอแล้วมันจะเป็นก้อนมันไม่สวยดูมีความแค้นอะไรฝังใจไม่รู้
ปานแปลกๆจากมุมข้าง
แกชอบคิด18บวกไงครับ ดูกรอบมาก
อย่าได้แก้วแตก ออก
กรอบกรุบอ่ะได้กินของจริงก็แง่แหละทุกคน ไม่รู้ว่าเขาจะหาของปลอมได้หรือเปล่า อ๋อโคตรเลยทั้งกรอบทั้งฝาดทั้งหวาน ครบ
และแน่นอนผมก็หามาจนได้ถังหูลู่แบบเวรกรรม นี่ ถังหูลู่เวรกรรม
มีด้วยเหรอวะ
แกะซะเหมือนถั่วลันเตา
เฮ้ยมันนุ่มนิ่มอ่ะ
ถังหูลู่นะครับเดี๋ยวจะไปเสียบไม้
เหมือน
ใน3 2 1
มันเหมือนตรงไหนเนี่ย
ก็เป็นเม็ดเม็ดเหมือนกัน
เหนียวเหนียวนะพี่ เราไปรับกรรมทั้งวันเลยวันนี้
เป็นรสชาติเหมือนบ๊วย
ไม่ได้วันนี้เขากินเรียว ทุกคนอยากกินถังหูลู่แบบไหนคะ เวิร์ด ก็เป็นยังไงบ้างคะกับการกิน real and gummy เขาคิดว่าบางคนอยากกิน gummy กินแบบ flake นะ เพราะว่ามันดึงยืดแล้วก็หวานค่ะทุกคน แต่เขาเชื่อว่ามีหลายคนก็อยากกิน real เพราะว่ามันมีหลายรสชาติแล้วก็อร่อยกว่า แต่บอกเลยว่ากำแพงกว่านะทุกคนในทุกมื้อเลยพิซซ่าเท่าไหร่นะ
พิซซ่ากำ
700 บาท พิซซ่า real 200 บาท
แถมหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะ
ใช่ เท่ากับ
100 กว่าบาท
100 กว่าบาท คลิปหน้าอยากให้เรามาทำ challenge gum and real อีกแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลื ลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe อาจุมาด้วยนะคะ ก็ฉันจะจ่ายเงินค่าไปตรวจสุขภาพให้แก
โอ้
สงสารมากเลย
ไม่ต้องตรวจแล้วมึงรักษากูเลย เนี่ยตัดเบาหวานกูเถอะกูเป็นแล้วล่ะ
ถ้าฉันปล่อยแกตอนแกเล่นแกจะไม่ตายจริงเหรอ แกลองเอ็นลงไปแบบฉันไม่ได้เกาะไว้ดิ ฉันว่าแล้ว วันนี้เวลาแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย ค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย
ใหม่โอปป้าแอดอาจุมามีโมรสโมจิยืด brown sugar แป้งโมจินำเข้าจากญี่ปุ่นเก็ตใส่กวนอบ 15 นาทีกินได้เลย ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
นุ่มหนึบ